ฮะ ใส่แวนเลย โอ้วาดยากเหมือนกันนะเนี่ย ไหนไหนมาดูข้างนู้นยังไม่ได้ทำเลย งานละเอียดอ่อนเหลือเกิน เอ๋สีแดงยังสีดำจะกระเด็นมาโดนนี่ นิดหนึ่งไม่อะไรพรุ่งนี้ค่อยพี่แทนพี่แทนเขาหน่อย ขาวขาวขาว กันเล็ก อ้าวเก็บงาน <laughs> ยังมันเก็บไม่ได้มันโดนดำอ่ะอันนี้นิดนึง มีมีขาววะ โอเค ได้ไหม พอจะได้ไหมเนี่ย หืม ต้องแก้หน่อย ขาวเพิ่มเลย ใส่แวนเลย เฮ้ยดิ้นไปโดน
งานละเอียดแล้วพี่น้อง
ละเอียดมาก เอาถ้าปวดตาเลยเพ่ง กว่าจะตีเส้นได้ อ๋อไม่ใช่พี่พี่แบงมันหลอก ไม่ได้แตกสีมันหลอกตาไม่ใช่ โอเค